สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็จะมาเม้าท์มอย วันนี้ป้าโมนาเปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ เห็นหลังคาป้าโมนาเปลี่ยนใหม่ <laughs> ป้าโมนาจะมาเล่าเรื่องการเดินทางนะคะเนาะ หน้าใหญ่ใจโตไหม <laughs> หน้าใหญ่ใจโตนะคะเนาะ โอ้ย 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 นี่ต้องอย่างนี้นะคะ หน้าใหญ่ใจโต กองอเยาะไอแยะ ข้างหลังนะคะ กองอเยาะไอแยะเนาะ ป้าโมนาจะไปสระผม แต่ผลสุดท้ายป้าโมนาก็เลยได้ทำผม ได้ทำสีหลังคาผมใหม่นะคะเนาะ ป้าโมนาก็เลยต้องไปซื้อกิ๊บมา เพราะว่ามันใส่ อันนี้มันหมัก คือหมักของเขาแหละ หมักของช่างกันเนาะ อาจจะเรียกไม่ถูกนะคะ อะไรตินตินก็ไม่รู้ โคโลตินเหรอ เขาบอกว่าถ้าผมมันเกะกะก็ให้หนีบไว้นะคะ ให้หนีบ เมื่อกี้ลูกก็ถามว่า สามตัวเนี้ย 99 บาท อันนี้คือตัวใหญ่แล้วนะ อันนี้คือตัวใหญ่ อันนี้ซื้อในเซเว่นเนาะ เพราะว่ามัน 3-4 ทุ่มแล้วอะ อันนี้คือตัวเล็กๆ ทั้งหมดนะคะ 99 บาท ซื้อไปเพื่อว่ามันรำคาญไง รำคาญผม เขาไม่ให้รัด เขาไม่ให้รัด แล้วเขาก็ไม่ให้สระ 3 วันนะคะ ช่างบอก ห้ามรัด ห้ามสระ 3 วัน ก็เหมือนการยืดผมอะเนาะ อะไรเขาเรียก อะไรที่หมักผมอะ เนาะ เพราะว่าผมเก่าป้าโมนาผมมันฟู พอเขาเห็นช่างเขาก็เลยแนะนำ พอแนะนำโมนาก็แล้วแต่ใจตามใจช่าง ส่วนมากโมนาจะเป็นคนตามใจช่าง <laughs> นะคะ วันนี้ป้าโมนาก็จะมาเล่าเรื่องการเดินทางของป้าโมนาให้ฟังเนาะ ป้าโมนาเดินทางตั้งแต่วันที่ 1 เพิ่งฟื้นแล้วก็คืนสติตัวเองมาได้ก็ตอนนี้แหละนะคะ เนาะ ป้าโมนาก็เดินทางคนเดียวนะคะ เดินทางคนเดียวแต่ตั้งแต่ 7 โมง 6 โมง 45 ลุงมาส่ง ลุงขับรถจากเมืองที่ป้าโมนาอยู่แล้วมาขึ้นรถไฟที่ไวเลอร์ ไวเลอร์ก็ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะคะเนาะ 6 โมง 7 โมงกว่า ป้าโมนาต้องขึ้นรถไฟ 8 โมง 2 นาที ต่างประเทศนะคะ รถไฟเขาจะไม่รอเรานะ 8 โมง 2 นาที คือคุณต้องอยู่ ณ จุดนั้นแล้วเนาะ พอถึงเวลาโมนาก็ไปยืนรอนะคะ พอไปยืนรอ ลุงก็ส่งโมนาขึ้นรถไฟ ลุงก็จะบอกตู้นี้ ตู้ที่ 72 นะ ลำดับที่ 86 ป้าโมนาก็ขึ้นไปตู้ที่ 72 ลำดับที่ 86 โมนาเห็นแล้วว่าตั๋วลำดับที่ รถไฟ ห้องหมายเลขห้องอะหมายเลขห้องของรถไฟหมายเลขตู้เขาเรียกหมายเลขตู้เนาะหมายเลขตู้หมายเลข72เก้าอี้นั่งคือเก้าอี้หมายเลข86โมนาก็ขึ้นไปพอตู้72โมนาก็เห็นหมายเลข86โมนาก็จะนั่ง พอโมนาจะนั่งปั๊บเขาบอกว่าตู้ด้านเนี้ยไม่ใช่ตู้72นะรถไฟมันสลับหัวกันแล้วมันก็เลยเขียนผิดโมนาก็ต้องเดินตั้งแต่ตู้ที่โมนาเข้าใจว่าเป็น72ไปจนถึงตู้แรกคือมันสลับหัวสลับหางกันน่ะ ลุง พอโมนาได้หาเก้าอี้นั่งโอ้โหคือ ช่องรถไฟแต่มันรถช่องรถไฟของต่างประเทศเขาก็ยังพอเดินสวนกันได้นะคะแต่คนทุกคนที่ขึ้นรถไฟตรงจุดนั้นส่วนมากก็จะไป เมืองหลวงก็คือโคเปนเฮเกนเขาจะเป็นเมืองที่เราจะไปขึ้นรถ เครื่องบินกันนะคะพอไปถึงปั๊บ โมนาก็หาเก้าอี้พอโมนาหาเก้าอี้ได้แล้วก็เกือบ น่าจะประมาณ5นาที10นาทีกว่าจะขยับกว่าจะเดินกันได้นะคะเพราะว่าคนก็ต้องเดินสวนไปสวนมาเพราะว่าตู้มันสลับกันนะคะตู้มันสลับโมนาก็โอเคเดินสวนเดินสลับไปหาที่นั่งได้แล้วโมนาก็โทรหาลุง บอกฉันได้ที่นั่งแล้วนะฉันเจอที่นั่งฉันแล้วอะไรเงี้ยโมนาก็บอกไปโมนาก็นั่งโมนาสันนิษฐานว่าจะโชคดีเหมือนครั้งก่อนไหมที่ว่านั่งไปกับกลุ่มคนแดนนะคะกลุ่มคนเดนมาร์กคือเข้าไปเราจะได้อาศัยเกาะเข้าไปอะไรเงี้ยโมนาจะอาศัยเกาะเข้าไปเราไม่เก่งอะเนาะ ผลสุดท้ายคนที่นั่งกลุ่มเดียวกับป้าโมนาก็คือคนน่าจะเป็น ชาวศรีลังกานะคะเนาะชาวศรีลังกาคือชาวต่างชาติแหละแต่เป็นผมสีดำก็คือโซนเหมือนพวกเราอะนะคะโมนาก็โอเคไม่มีปัญหาโมนาก็นั่งไปพอพวกเขานั่งปุ๊บเรานั่งปั๊บเรานั่งข้างในเลยโมนานั่งข้างในติดหน้าต่างนะคะเข้ามา3คนพ่อแม่ลูกเขาก็นั่งข้างนอก นั่งในตู้เดียวกันแต่มันจะหันหน้าเข้าหากันนะคะต่างประเทศเนาะหันหน้าเข้าหากัน พ่อแม่ลูกเขานั่งกันแล้วเขานั่งโอ้พอนั่งเขาได้ที่นั่งปั๊บเขาของกินเลยค่ะเขานั่งกินนุบนับนุบนับกันเลยโมนาก็โอเคเขากินกันเราก็ไม่กินเราก็ดู โทรศัพท์เราไปแล้วเราก็ ทำเลียวทำอะไรของเราไปเรื่อยเปื่อยนะคะทำเล่นๆไปเนาะ พอถึงสถานีรถพอถึงโคเปนเฮเกน พอถึงที่ว่าโมนาจะต้องไปเช็คอินและโมนาก็จะพยายามทำเช็คอินในโทรศัพท์มือถือ ผลท้ายทำในโทรศัพท์มือถือเสร็จก็ต้องไปหยอดที่ตู้ก็คือมันจะมีตู้แล้วก็ให้หมายเลขที่เราจะเอาไปคล้องกับ หมายเลขแถบกาวนะคะที่เราจะเอาไปคล้องกับ กระเป๋าล้อลากล้อใหญ่เราอะที่เราจะเอาไปโหลดนะคะเขาจะมีบาร์โค้ดนะคะโมนาก็ไปทำโมนาทำได้แต่โมนาทำ boarding card ไม่ได้นะคะ พอโมนาไม่มีตัวนั้นโมนาก็ต้องไปต่อแถวตอนแรกกะคิดว่าโอ้สบายแล้วคงเหมือนครั้งก่อนนะคะที่มีคนช่วยว่าเราได้ไปเร็วอะไรเงี้ยทำเสร็จโหลดกระเป๋าแล้ว boarding card ออกแล้ว เราก็สามารถไปได้ใช่ไหมเดินเข้าไปใน gate ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย Boarding card ไม่ออกนะคะ ออกมาแต่เฉพาะที่ใส่กระเป๋า กระเป๋าเราโหลดไปแล้ว เรายังไม่ได้ไป มาต่อแถวอีกเป็นชั่วโมงนะคะ มาต่อแถวที่ว่าจะต้องรอเดิน พอต่อแถวพอใกล้จะถึงคิวเรานะพี่น้อง เคยเป็นอย่างโมนาไหม พอใกล้ถึงคือเหลืออีกประมาณสักห้าคน ห้าคน 10 คนอะจากต่อเป็นร้อยอะ 10 20 30 40 จากต่อเป็น 60 ดีกว่า 60 ประมาณ 60 กว่าคนนะ แถวลำดับที่ 60 เหลืออีก 10 กว่าคนอะโมนาแทบจะไม่ไหว อยากเข้าห้องน้ำ อยากฉี่โมนาโอ้โหแทบจะไม่ไหวคือมันใกล้จะเสร็จแล้วนะ มันใกล้จะเสร็จแล้วนะ พอใกล้จะเสร็จ เหลืออีกห้าคนที่จะถึงคิวเรา คอมพิวเตอร์ใช้งานไม่ได้อีกพี่น้อง พอคอมพิวเตอร์ใช้งานไม่ได้ โอ้ยโมนาเนี่ยยืนตัวสั่นขนลุกแล้วขนลุกอีกอะ่ะ มันเจ็บ มันอยากจะเข้าห้องน้ำโมนาก็โอ้อีกห้าคนอีกห้าคน ภาวนามันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่อง โมนาก็ภาวนาขอให้เจอคนสุดท้ายนะช่องสุดท้ายนะที่เป็นผู้หญิงคนไทยอะไรเงี้ยผลสุดท้ายโมนาเจอประมาณช่องที่สามหนึ่งสองสามเนาะหนึ่งสองสามก็เป็นโอเคเธอมารออะไรกระเป๋าเธออยู่ไหนเลยกระเป๋าฉันโหลดไปแล้วอย่างเงี้ยฉันรอ boarding card ก็หมายถึงตั๋วเล็กๆกันนะคะเหมือนตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะโมนาก็โอเคเขาก็ทำให้ทำเสร็จปั๊บโมนารีบเลย รีบวิ่งหาห้องน้ำห้องน้ำต้องลงไปห้องข้างล่างอีกโมนาลงไปห้องข้างล่าง แล้วกระเป๋าใบเล็กอ่ะโมนาต้องหิ้วตุ๊กตุ๊กตุ๊กลงไป เราไม่มีคนฝากไงคะเราก็ต้องหิ้วตุ๊ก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 ลงไปนะโมนาก็หิ้วลงไปนะคะ พอหิ้วลงไปเสร็จปั๊บโอ้เข้าห้องน้ำนี่มันเหมือนปลดปล่อยโอ้ พอเสร็จแล้วตอนถือกลับเนี่ยสิยกขึ้นอีกใครเห็นเขาก็บอกโอ้กระเป๋าเธอคงหนักบอกไม่กระเป๋าไม่หนักหรอกค่ะแต่มันเดินขึ้นหลายชั้นเนาะเราจะเข้าลิฟต์ก็เห็นคนเขามีแต่คนแก่เข้าไปแล้ว เราก็ไม่อยากเข้าไปเบียดกับเขานะคะ โมนาก็เลยเดินขึ้นบันไดไป พอเดินขึ้นบันไดไปก็ขึ้นข้างบน พอขึ้นข้างบนโมนาก็เตรียมเข้าผ่านการตรวจผ่านการตรวจบัตรเราก่อนนะคะ ตรวจพาสปอร์ตตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจ Opholdstilladelse ก็หมายถึงบัตรประชาชนของเดนมาร์กเนาะโมนาก็ตรวจ พอโมนาตรวจเสร็จปั๊บโมนาก็เดินเข้าไปได้นะคะ พอเดินเข้าไปได้ โมนาก็ต้องไปคนไหนที่มีน้ำมีอะไรก็ต้องเอาออกนะคะ ห้ามพกน้ำเข้าไป คราวนี้ก็ต้องไปตรวจสัมภาระพอตรวจสัมภาระโมนามี iPad มีอะไรมี iPad มีพวกยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรต้องใส่ถุงนะคะ แปรงสีฟันยาสีฟันหรือ power bank ก็ต้องเอามาวางให้เขาเห็นนะคะ โทรศัพท์คุณเอามากี่เครื่อง โมนาพกโทรศัพท์มาสามเครื่อง <laughs> พก iPad มาเครื่องหนึ่งนะคะ โมนาก็เรียบร้อยผ่านมาได้ตลอดนะคะ พอผ่านมาได้ตลอดโมนาก็เจอน้องคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็คุยคุยกันมาก็คือยิ้มให้กันตั้งแต่ต่อแถวแล้ว พอหลังจากต่อแถวโมนาผ่านจากแถวมาได้แล้วโมนาไม่รอน้องเขาแล้วโมนาอยากเข้าห้องน้ำโดยด่วน คราวนี้พอโมนาเข้ามาข้างในแล้ว โมนาก็ ก็มาเจอน้องเขาอีกก็นั่งคุยกันนะคะ นั่งคุยกันแต่พอนั้นเวลาขึ้นเครื่องแล้วน้องเขาก็ ไปขึ้นลำดับเขาเรียกว่าอะไรเก้าอี้น้องเขาจะอยู่ลำดับที่70กว่าเขาก็ได้ขึ้นก่อนโมนานะคะโมนาของโมนาลำดับที่30ต้นๆโมนาจองเก้าอี้ที่30ต้นๆโมนาก็จะได้อยู่ใน ล็อกที่1สำหรับคุณ VIP เขาล็อกที่2ก็สำหรับคุณ VIP เขา first class หรือ business class อะไรของเขานะคะเขาจะอยู่1 2ไปโมนาก็จะเป็นล็อกที่3ล็อกที่3ก็จะเป็น โมนาจองเก้าอี้ที่37ไว้นะคะโมนาก็นั่งเก้าอี้นั่งไปพอนั่งเก้าอี้คนที่นั่งข้างๆเขาก็โล่งใจเขาบอกเขาโล่งใจบอกท่านถามโล่งใจอะไรเขาบอกว่าเจอคนไทย เขาบอกเขาเจอคนไทยเขาอยู่เดนมาร์กเหมือนกันนะคะเขาอยู่ อันบ่อมั้งอันบ่อนะคะเขาก็คุยด้วยเขาก็มาอยู่เดนมาร์กนี่ สัก ปีกว่าแต่เขากำลังทำเรื่องขออยู่เดนมาร์ก ขอ CPR number ก็ยังไม่สำเร็จนะคะตอนนี้เขาขอกลับบ้านก่อนเนาะ เขาก็ปรึกษาเขาคุยกันเขาก็โอเคดีใจที่ คุยกับเราเขาก็บอกว่าขอเบอร์หน่อยอะไรเงี้ยโมนาก็ให้เบอร์เข้าไปนะคะถ้าเผื่อเขามีอะไรอยากถามอะไรบอกว่าโมนาอาจจะตอบได้ไม่ทุกคำถามนะคะแต่โมนาสามารถถามเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยโมนาก็บอกว่า เขาก็เล่าเขาก็ผู้หญิงไทยเนาะพอเจอกันเนาะเขาเป็นคนมาใหม่เราเป็นคนอยู่ก่อนเราก็จะเนี่ยที่โมนาเคยบอกว่าทุกคนเวลาเรา คนเก่าเขาคุยอะไรเงี้ยเราก็เอามาแยกแยะนะคะอันไหนดีอันไหนไม่ดีเนาะ ก็คืออันไหนเป็นความรู้อันไหนไม่เป็นความรู้เราก็ไม่ต้องเก็บนะคะอันไหนเป็นความรู้เราก็ว่าเฮ้ยพี่โมนาเคยพูดนี่ว่าอะไรเงี้ยก็เอามาเล่าสู่กันฟังพี่คนนี้เขาก็ แฟนเขานะคะก็ทำงานทั่วไปปกติแต่พี่เขายังเพิ่งมาทำใหม่แล้วตอนนี้กฎหมายเดนมาร์กอ่ะถ้าจะมาแต่งงานกับชาวแต่งงานกับต่างชาติคือชาวเดนมาร์กแต่งงานกับต่างชาติผู้ชายคนนั้นต้องเรียนจบป.9 ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าป.9 อ่ะเนาะ พี่เขาก็แฟนเขาเรียนไม่จบป.9 เขาจะขอแต่งกับเมียค่อนข้างจะยากนะคะคือเหมือนว่าคุณสมบัติของผู้ชายไม่พอผลสุดท้ายแฟนของพี่เขาผู้ชายต้องไปเรียนเพิ่มนะคะเรียนเพิ่มตอนนี้ก็ไปยื่นเรื่องก็รอดำเนินการอยู่ในช่วงรอดำเนินการพี่เขาก็เลยขออนุญาตกลับไทยพี่เขาจะกลับประมาณ5 สัปดาห์โมนากลับ4 สัปดาห์นะคะพี่เขากลับ5 สัปดาห์เขาก็เลยนั่งคุยกับโมนาเขาบอกดีใจนะที่ได้คุยแบบเหมือนได้ระบายอ่ะโมนาก็ถึงได้บอกว่าทุกคนที่ทำคลิปอ่ะอาจจะอยากมาระบายนะคะระบายว่าความที่เขาอยู่ต่างประเทศเป็นยังไงความที่เขาอยู่ตรงนั้นมันเป็นยังไงพี่เขาก็บอกว่า สามีเขาก็โลกส่วนตัวสูงนะอย่างงู้นอย่างนี้แต่เขาดูแลเราได้เขาดูแลพี่เขาดีแต่ส่วนเรื่องข้อเสียมีไหมก็มีนะคะเดี๋ยวโมนาจะมาเล่าคลิปต่อไปเนาะ ตอนพี่เขาก็บอกว่าโมนาก็เลยบอกว่าพี่ ใครจะคิดยังไงหรือใครจะเป็นยังไง เราอะรู้อยู่แก่ใจกับสามีเรา ถ้าอันไหนที่เขาไม่ดี ก็เอามาบวกลบคูณหาร เราอยู่บ้านเรามีอะไร ถ้าอยู่บ้านเราแล้วมีดี เราก็ไม่ต้องไปต่างประเทศ ถ้าอยู่บ้านเราแล้วมันไม่มีดี หรือว่าถ้าเราไปต่างประเทศแล้วเขาช่วยเลี้ยงดูปูเสื่อลูกเรา พ่อแม่เรานิดๆหน่อยๆก็ยังดี ก็ไปเถอะพี่ เพราะว่าอนาคตถ้าว่าเราอยู่บ้านเรามันไม่โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่โอเคนะคะ ก็ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศ ถ้าพี่ไปอยู่แล้ว ถ้าเอกสารพี่จบ ถ้าพี่ไปโรงเรียน ถ้าพี่ช่วงระยะพี่ไปโรงเรียน พี่พอพูดรู้เรื่องแล้ว พี่ทำอะไรได้ พอพูดภาษารู้เรื่อง พี่ก็ได้ทำงาน พอทำงานมันก็จะเห็นเม็ดเงินนะคะ โมนาขอบอกว่ามันเห็นเม็ดเงินจริงๆ ถ้าเราเป็นคนประหยัด ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ไม่อะไรมากมายเนาะ แต่ก็ให้บวกลบคูณหาร โมนาบอกพี่เขาบวกลบคูณหาร เขาก็บอกว่าบวกลบคูณหารเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาเจอ มันก็ไม่ใช่แย่ แต่มันก็อยู่ที่ตัวของเขาคนเดียว ตัวของพี่ผู้หญิงคนนี้ว่าสามีเวลาดีๆเป็นยังไง เวลาไม่ดีเป็นยังไง ทุกคนมีกันหมดนะคะ แต่มันจะโผล่เมื่อไหร่แค่นั้นแหละ ความไม่ดีมันจะโผล่เมื่อไหร่ก็ดูกันไปเนาะ โอเคค่ะ วันคลิปนี้โมนาก็ยาว โมนามาเล่าให้ฟังในการเดินทางนะคะ ว่าฉุกละหุกขนาดไหนเนาะ เดินทางนี่ไม่ใช่ <laughs> ว่า เอ้ย โมนาหายไปไหนนะคะ โมนาเดินทางกลับมาไทยค่ะ โมนากลับมาไทยนะคะ ตอนนี้ถึงไทยนอนได้ นี่คืนที่ 2 นะคะ โมนามาทำธุระที่หัวหิน เดี๋ยวโมนาจะเล่าต่อว่าโมนามาทำอะไรบ้าง วันนี้คือการเดินทางนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปโมนาจะเล่าเรื่องโมนาทำอะไรในวันแรกหลังจากมาถึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็โมนาขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย และขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย